กรณีคุณพิธากับหุ้น ITV เนี่ยนะครับจริงๆก็ประเด็นเนี่ยถูกเปิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนที่สุดก็คือวันนี้นะครับคนที่ออกมาเดินเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
อืม
นะฮะคือเมื่อวานคุณเรืองไกรบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นกกต.ให้ตรวจสอบคุณพิธาหน่อยเพราะคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นสื่อ เอาพูดง่ายๆภาษากฎหมายคือถือหุ้นสื่อไม่สามารถสมัครสสได้เอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณเรืองไกรก็มาจริงแกก็มาจริงนะครับก็ไปยื่นคำร้องกับกกต.นะครับหลักๆบอกว่าคุณพิธาเนี่ย มีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครสสหรือเปล่าตามมาตรา 98 วงเล็บ 3 เพราะ
อืม
มาตรา 98 วงเล็บ 3 เนี่ย ห้ามผู้สมัครนะฮะ ตำแหน่งทำการเมืองเนี่ยถือหุ้นบริษัทสื่อ นะฮะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยคุณพิธาถือหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน 42,000 หุ้น นะครับ
อืม
คุณเรืองไกรนี่ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยใช้เวลาถึง5วันนะครับในการที่จะ ไปเอาข้อมูลนะเสียเงินตั้งหลายพันบาทนะใช้เวลาตรวจสอบ5วันไปเอาเอกสารข้อมูลมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
โอ้ ครับ อืม
และ หลังจากได้ข้อมูลเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าพบว่าคุณพิธาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นของบริษัท ไอทีวี แล้วก็ไปพบหลักฐานเอกสารบมจ. 6 บมจ. 6 เนี่ยเป็นเอกสารที่อยู่ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าส่งมานะครับลงวันที่ 27 เมษายน 65 คุณพิธาเนี่ยยังมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น 42,000 หุ้นอยู่ และที่สำคัญบริษัท ไอทีวี เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจสื่อ มีรายงานการประชุมล่าสุด ที่มีผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับถามผู้บริหารว่า ไอทีวี เนี่ยเป็นสื่อหรือเปล่า นะซึ่งผู้บริหารก็ตอบว่าเป็นบริษัทสื่อ
อืม
ก็เลยเห็นว่าอ่ะแบบนี้มันก็เข้าข่ายคือก่อนหน้านี้ทุกคนทราบนะใครที่ติดตามเป็นคอข่าวเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยช่อง ไอทีวี เนี่ยเป็นช่องที่เปิดโปงเป็นช่องที่เกาะติดข่าวสารมาตลอด แล้วก็
อืม
ยกเลิกไปนะครับเพราะว่าถูกยกเลิกสัมปทานนะครับทีนี้ปรากฏว่าในการประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็มีคนไปถามต่อว่าไอทีวีแม้จะไม่ได้ทำทีวีแล้วเนี่ยแต่ปัจจุบันยังถือเป็นหุ้นสื่อหรือเปล่ายังเป็นบริษัทสื่อหรือเปล่าซึ่งผู้บริหารตอบว่าเป็นบริษัทสื่อ คุณเรืองไกรบอกพอเห็นคำตอบของผู้บริหารแบบนี้ก็เลยต้องร้องให้กกต.มาตรวจสอบ นะฮะ แล้วเมื่อวานคุณพิธาออกมาพูดว่ายื่นปปช.แล้วแจ้งปปช.แล้วนะฮะคุณเรืองไกรบอกอันนี้ดีที่คุณพิธาออกมาชี้แจงต่อปปช.อันนี้ต้องขอบคุณคุณพิธาเพราะถือเป็นการยอมรับแบบแบ่งรับแบ่งสู้ นะแม้จะบอกว่าหุ้นไม่ใช่ของตัวเองเป็นกองมรดกและตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก แต่ก็อยากให้ดูรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ด้วยเขาเขียนเพียงว่า
อืม
ผู้จะลงสมัครสสต้องไม่เป็นผู้ถือครองหุ้นสื่อ ส่วนการที่คุณพิธาไปแจ้งว่าไปชี้แจงกับปปช.แล้วเนี่ยคุณเรืองไกรแกก็แย้งว่า คือมันเป็นกฎหมายคนละตัวกัน เพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับคุณสมบัติการลงสมัครสสนะสิ่งที่คุณพิธาไปอ้างว่าน่าจะเป็นเรื่องการถือครองหุ้นและแจ้งบัญชีทรัพย์สิน ตัวเองก็ไปตรวจสอบการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของคุณพิธาเหมือนกันระหว่างดำรงตำแหน่งสสก็ไม่พบว่ามีการแจ้งหุ้นอันนี้ต่อปปช.นะ แล้วตอนที่คุณเรืองไกรไปวันนี้แกไปตอนบ่าย
อืม
ตอนเช้าเนี่ยแกบอกแกไปหาปปช.แล้ว แกไปยื่นคำร้องต่อปปช.แล้วนะให้ตรวจสอบหน่อยว่าคุณพิธาแจ้งบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จหรือเปล่า นะเพราะแกบอกว่าไม่เห็นมีหุ้น ITV อยู่ในบัญชีทรัพย์สิน นะครับ และตอนนี้อยากจะให้กกต.เนี่ยดำเนินการให้เร็วเพราะผลที่ออกมาไม่ว่าจะก่อนหรือหลังเลือกตั้งผลมันจะต่างกัน ถ้าผลเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งก็ต้องไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็จะเหมือนกับเคสที่คุณธนาธร
ครับ
ถูกศาลวินิจฉัยว่าขาดคุณสมบัติเพราะไปถือหุ้นบริษัทวีลักษณ์มีเดีย ก็ทำให้
อืม
ความเป็นสสสิ้นสุดลงเฉพาะตัวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการยุบพรรค นี่ฮะคุณเรืองไกรบอกอันนี้ไม่เกี่ยวกับยุบพรรคนะครับ ขอให้กกต.ทำหน้าที่ให้เร็ว ให้ความจริงปรากฏเมื่อความปรากฏก็ต้องใช้ดุลยพินิจให้เป็นธรรมและพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ ขณะเดียวกันนักข่าวก็ถามว่าคุณเรืองไกรมายื่นตอนนี้เนี่ย มันยื่นอาทิตย์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นการสกัดคุณพิธาหรือเปล่าเพราะกระแสเข้ามาตอนนี้เนี่ย
ครับ
คุณเรืองไกรบอกคุณพิธาเขาก็โพสต์แล้วเรื่องนี้เนี่ยแล้วแต่ใครจะมองแต่ผมเนี่ยไปพบเหตุก็เลยมาร้อง ส่วนอีกด้านหนึ่งจะได้ประโยชน์หรือเปล่า อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่กังวลว่าพรรคเพื่อไทยจะไปได้ประโยชน์กับเรื่องที่ผมร้อง นะครับ แล้วถามว่า ถ้าหากคุณพิธาขาดคุณสมบัติจากเรื่องนี้จริงๆจะเกิดผลอย่างไรเพราะคุณพิธาถือหุ้นอันนี้มาก่อนการเลือกตั้ง62คุณเรืองไกรบอกว่ามันก็เหมือนกับกรณีคุณศิระเจนจาคะ ที่ต้อง
อืม
คืนสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับรัฐ ซึ่งก็อยากให้กกต.เนี่ยทำหนังสือสอบถามไปที่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยเพราะกรณีนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะต้องห้ามเฉพาะของผู้สมัครสส ไม่ได้เกี่ยวกับผู้สมรส ส่วนที่ก่อนหน้านี้กกต.ตรวจสอบไม่พบชื่อคุณพิธาอันนี้ผมไม่ทราบ
ครับ
นะ นี่ คือแกก็บอกว่า คือไม่ได้ตั้งใจจะมากลั่นแกล้งอะไรแต่แค่ว่าพอไปตรวจสอบเจอ นะลงทุนไปหลายพันใช้เวลาตั้ง5วันพอไปเห็นชื่อคุณพิธาอยู่ในบจ.6เนี่ยก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมันได้เหรอเพราะว่าผู้สมัครห้ามมีหุ้น
ครับ อืม
ในสื่อ
ครับ
แล้วแม้ว่าคุณพิธาจะบอกว่าเป็นผู้จัดการเนี่ย นะ
อืม
แต่มันก็มีชื่ออยู่ในนั้นไงเป็นผู้จัดการมรดกมันก็มีชื่ออยู่นั้นด้วยก็เลยต้องยื่นเรื่องให้กกต.ตรวจ
นี่แกทุ่มเทนะเนี่ย ถึงไป
เออ
คัดไปโอ้โหนะฮะบอกนี่เสียตังค์เองลงทุนเอง ไปคัดเอกสารมาไปดูอะไรเตรียมข้อมูลมาโอ้นี่ทุ่มเทนะ
เออ
แหมแล้วจังหวะเวลาไม่รู้บังเอิญหรือตั้งใจหรืออย่างไรไม่ทราบมาช่วงนี้พอดีคุณเอ็กซ์
ลงทุน โค้งสุดท้ายจริง
ใช่ไหม <laughs> คิดดูคุณเอ็กซ์คิดดูนะตั้งแต่62 มานะ
เออ
ที่คุณพิธาเป็นสสเนี่ยผ่านไป4ปีไม่มีคนร้องเลยนะ
เออ
แล้วเนี่ย
เออ
พอจะมาเลือกตั้ง66ปุ๊บ เนี่ยเหลืออีก3วันมาเลย
ตั้งนาน
เขาอาจจะบังเอิญก็ได้เขาอาจจะบังเอิญก็ได้แต่มันจังหวะมันมัน
ตั้งนาน
ลงตัวกันดี
คือ
นี่
อะไรไปดลใจอ่ะคุณอ๊อฟถามว่าอะไรไปดลบันดาลใจ
ร้องแล้ว
ทำให้เฮ้ยคุณพิธามีหุ้นนึกขึ้นมาได้
เพิ่งเจอ น่าคิด แต่เอาละเขาบอกเขาก็เห็นข้อมูลเขาก็เลยร้องนะฮะมันมีข้อมูลมาแบบนี้แล้วเห็นว่ามันเข้าข่ายประกอบกันพอดีก็เลยร้องสักนิดนึงนะก็แล้วก็อยากให้กกต.ดำเนินการนะครับนี่เป็นในส่วนความเคลื่อนไหวของคนร้อง
อืม อืม
นะเดี๋ยวไอ้ประเด็นอะไรยังไงที่น่าสงสัยเดี๋ยวมาว่ากันอันนี้เป็นมุมของคนร้อง ทีนี้ไปดูของคนถูกร้องบ้าง เอาพูดกันตรงไปตรงมาหลังจากมีกระแสข่าวเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
แฟนคลับหรือว่ากองเชียร์ก้าวไกลก็เป็นห่วง ว่าโอ้โหมาแบบนี้มาจังหวะเวลาตอนนี้ด้วยเนี่ย มันจะส่งผลกระทบอะไรในโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งหรือเปล่า นะครับวันนี้หลังจากที่มีเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในประเด็นนี้เนี่ยนักข่าวก็พยายามจะไปสอบถามคุณทิม และคุณทิมเองวันนี้ก็ มีงานพอดีที่ต้องไปช่วยผู้สมัครเข้าหาเสียง นะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นคุณทิมบอกอย่างนี้ครับบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรต้องกังวลนะ
อืม
เหมือนอย่างที่ชี้แจงไปแล้วนี่แหละฮะหลักฐานแล้วก็หลักการเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ย มันรัดกุมตอนนี้ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้วก็แจ้งปปช.ไปแล้วด้วยรอให้คำร้องของกกต.มาก่อนแล้วเดี๋ยวแจ้งทีเดียวเพราะมันมีทั้งหลักฐาน หลักการทางกฎหมายทีมกฎหมายเตรียมพร้อมฉะนั้นคุณทิมบอกไม่กังวลกับเรื่องนี้ ขอให้ประชาชนเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยความหวังไม่ต้องกังวลนะฮะ ก็สอบถามกันว่าแต่ประเด็นหนึ่งที่มันมีการตั้งข้อสังเกตกันนะกับเรื่องที่เกิดขึ้นสกัดเตะขาทางการเมืองหรือเปล่าโค้งสุดท้ายแบบนี้ คุณทิมบอกว่ามันเกิดขึ้นช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะ 3-4 วันก่อนการเลือกตั้งแต่เชื่อว่าทำอะไรเราไม่ได้ประชาชนยังมีความหวัง พอเข้าสู่คูหาเพื่อเข้าสู่คูหากันอย่างเต็มที่ไม่มีอะไรต้องกังวลใจอันนี้เข้าใจว่าเป็นประเด็นที่เมื่อสักครู่ นักข่าวไปถามคุณเรืองไกรและคุณเรืองไกรก็บอกนะคุณพิธาก็พูดเองนี่นะฮะก็น่าจะประเด็นนี้ ก็สอบถามกันว่าแล้วการที่เรื่องไปถึงขั้นที่มีการร้องปปช.เรื่องการซุกหุ้นปกปิดบัญชีทรัพย์สินล่ะเรื่องนี้ว่ายังไงเป็นอีกประเด็นหนึ่งด้วยคุณพิธาบอกก็เดี๋ยวขอดูคำร้องก่อน ในฝั่งของคนถูกร้องฮะเขาบอกพร้อมชี้แจงเดี๋ยวชี้แจงทีเดียวรอเอกสารก่อนแต่ว่าไม่มีอะไรต้องกังวล
อืม
ขอให้ประชาชนเข้าสู่ การเลือกตั้งด้วยความหวัง เขาว่าอย่างนี้
อืม ครับ
นะฮะนะนี่ฟังสองมุมแล้วคุณเอกของคนถูกร้องคนร้อง
อืม เออ ครับ คือเมื่อคืนนี้คุณอ๊อกเมื่อคืนนี้ผมก็นั่งนะผมก็นั่งเนี่ยไล่
ครับ
Twitter ดูนะ คนก็ถกเถียงกันเยอะกับกรณีเรื่องนี้
ครับ
เรื่องของหุ้น
อา
ITV คุณพิธาบางคนก็บอกเอ๊ะ
อา
ITV ปิดไปแล้วมันจะมีผลได้ยังไง
ครับ เออ
มันไม่ได้มีทีวีช่องนี้แล้วเนี่ยทำไมยังมีผลหรือว่า
อืม
ITV มันทำให้คุณพิธาได้เปรียบยังไงเพราะมันไม่ใช่สื่อแล้วตอนนี้มันกลายเป็นบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยนะครับ
ครับ
คือถ้าจะเทียบให้ดูเนี่ยอยากให้ดูคำชี้แจงของท่านนี้ก่อนเพราะว่าเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของทีวี
อา เออผมว่าเนี่ยน่าสนใจ อืมๆ
รองผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยเอาพูดง่ายๆไทย PBS ไทย PBS คุณอนุพงษ์ชัยฤทธิ์ นะครับคือ ไทย PBS ท่านผู้ชมถ้าติดตามนะฮะท่านก็จะทราบว่าแต่ก่อนคือ ITV มาก่อน
อืม
ใช่ไหม ITV มาเปลี่ยนเป็น TITV แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทีวีไทยไทย PBS นะฮะ คือคุณอนุพงษ์เนี่ยชี้แจงเพราะสังคมสงสัยว่าสุด ITV ยังอยู่ไหม ทำไมมันยังมีกำไรมีขาดทุนมีการประชุมงบอยู่นะ
เออ
คือ คุณอนุพงษ์บอกว่า กรณี ITV เนี่ยสรุปสาระสำคัญจากรายงานประจำปี 65 นะครับ ประกอบด้วย 7 ข้อ ข้อแรกเนี่ย ITV หยุดประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์ตั้งแต่ 24 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนา ปี 2550 สืบเนื่องจากการบอกเลิกสัญญาร่วมงานของสำนักปลัดสำนักนายกกี่ปีแล้วคุณอ๊อกตั้งแต่ปี
นี่ก็เท่าไรแล้ว 16 ปี
50
16ปีใช่ไหมเออ16ปีอันนี้66 เออ 16ปีใช่
16 ปี ตอนนั้นสำนักปลัดสำนักนายกยกเลิกสัญญา
อืม
การทำ กิจการโทรทัศน์ ITV นะฮะ 7 มีนา 50 ถัดมาตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ถอดหุ้น ITV ออกจากการซื้อขาย 24 กรกฎาคม 57 7 ปีถัดมานะ
อืม
7 ปีถัดมาถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ บริษัท ITV เนี่ยอยู่ระหว่างการฟ้องร้องฮะเพราะว่าเขาถือว่าเขามีข้อพิพาท กับสำนักปลัดสำนักนายก เพราะ จากกรณีที่อนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดว่าการที่ไปบอกเลิกสัญญาของสำนักงานปลัดสำนักนายกหรือสปน.กับ ITV เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และ
อืม
อนุญาโตตุลาการบอกให้สปน.หรือสำนักงานสำนักปลัดนายกเนี่ย รับผิดชอบชดเชยค่าเสียหายให้ ITV เนี่ย 2,890 ล้าน นะครับ ซึ่งต่อมาพออนุญาโตตุลาการเขาชี้ขาดให้ชดใช้กับ ITV 2,000 กว่าล้านนะครับสปน.สำนักปลัดสำนักนายก ก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ถอนคำวินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ ซึ่งศาลปกครองก็มีคำสั่งยกคำร้องของสปน.ออกไป เขาไปขออุทธรณ์แต่
อืม
ศาล ยกคำร้อง มกราคม 64 ฮะ 2 ปีที่แล้วสปน.ก็ยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลปกครองกลางอีกครั้งหนึ่ง โดยยื่นต่อศาลปกครองสูงสุดซึ่งคดีนี้อยู่ระหว่างการ พิจารณา อยู่ระหว่างการพิจารณาคุณอ๊อก
ครับ
พอ ปี 65 ปีบัญชี 2565 ITV เนี่ยนะครับซึ่งเขายังทำธุรกิจอยู่เนี่ยเขาก็มีรายได้จากการลงทุน นะและดอกเบี้ยรับ 20.5 ล้านโดยรายได้ที่ได้เนี่ยเป็นผลตอบแทนจากตราสารหนี้และตราสารทุน ทำให้เขามีกำไรประมาณ8ล้านกว่าบาท
อืม
นะ ITV มีบริษัทย่อยหนึ่งบริษัทคือบริษัท Artware Media ให้เช่าอุปกรณ์ผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์ผลิตรายการโทรทัศน์ซื้อขายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์รายการโทรทัศน์และกิจกรรมการตลาดอื่นๆซึ่งสถานะปัจจุบันของบริษัท Artware Media เนี่ยคือหยุดประกอบกิจการ หยุดประกอบกิจการ แล้วถามว่าผู้ถือหุ้นใหญ่คือใคร นะกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่โดยพฤติการเนี่ยมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายและการดำเนินงานของ ITV ปัจจุบันคือบริษัท InTouch Holding จำกัดมหาชน
อืม
ชื่อคุ้นกันอยู่นะฮะ InTouch รู้จักกันอยู่ ซึ่งการรักษาสถานะความเป็นนิติบุคคลของ ITV เนี่ย เพื่อไว้ดำเนินการฟ้องร้องกับสปน.ข้อสุดท้ายข้อ7เนี่ยนะครับข้อ7เนี่ย ทาง ของ ผู้อำนวยการสทท.เนี่ยเขาบอกว่าที่ เป็นความเห็นส่วนตัว เป็นความเห็นส่วนตัวว่าที่
อืม
ITV ยังคงดำเนินความเป็นนิติบุคคลยังไม่ยกเลิกไปเนี่ยก็เพราะว่ายังเป็นคดีความฟ้องร้องกับสปน.นี่ฮะก็คือสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนี่คือ7ข้อที่คุณอนุพงศ์
อืม
นะ รองผู้อำนวยการสทท.หรือไทย PBS เนี่ยเขาให้ข้อมูลซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่ในกระบวนการนี้เขาก็เห็นภาพอย่างไรเขาก็สะท้อนออกมาเขาบอกไอ้1 ถึง 6เนี่ยมันคือข้อเท็จจริงส่วนไอ้ข้อ7เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของเขาว่าที่ ITV ยังอยู่ก็เพราะว่าต้องอยู่เพื่อที่จะมีข้อพิพาทเนี่ยดำเนินการฟ้องร้องกับสปน.ก่อนเพราะ
อืม ครับ
อนุญาโตตุลาการเนี่ยสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหาย 2,000 กว่าล้านนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ ITV ก็ยังไม่ได้นะครับ
น่าสนใจนะ คือ6ข้อที่เขียนมาเนี่ยเป็น6ข้อที่อธิบายโดยใช้ข้อมูลประกอบจากรายงานประจำปี ซึ่งเป็นแฟกต์
อืม
ถูกไหมเป็นแฟกต์ที่อธิบายมาแล้วว่าโครงสร้างหรือว่าการประกอบกิจการของ ITV เนี่ยมันรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง ส่วนในที่บอกว่าที่ข้อ7เนี่ยคือรักษาความเป็นนิติบุคคลของ
อืม
ITV เพื่อดำเนินการฟ้องร้อง คือไม่ได้ทำเพื่อทำธุรกิจนะเพื่อเคลียร์เรื่องเก่าให้มันจบ
อืม
สถานะของ ITV เวลานี้มันเลยเป็นอย่างนี้แต่นี่เขาบอกเป็นความเห็นของเขา คือถ้ามองในมุมกฎหมายเนี่ยนะ โอเคมันมีประเด็นให้สู้ คือหมายถึงถ้ามองในมุมคุณทิมนะถ้ามองในมุมกฎหมายมันมีประเด็นให้สามารถต่อสู้กันในเชิงกฎหมายได้
อืม
ใช่ไหมแต่ นั่นแหละคุณเอ็กซ์ด้านหนึ่งคือ ในภาวะปัจจุบันในสภาพที่หลายคนใช้คำว่าการเมืองมันไม่ปกติ
อืม
การเมืองมันไม่ปกติถ้ามองในมุมการเมืองไม่ใช่มุมกฎหมายนะ มันก็น่ากลัว มันก็น่ากลัวเล็ก
อืม ใช่
มันก็น่ากลัวสำหรับตัวคุณทีมอยู่ไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่า อย่างที่เราเคยเห็นเราอย่างที่เราเคยปรากฏโอเคในมุมกฎหมาย คุณทีมอาจจะอ้างได้ว่าเฮ้ยแต่หุ้นที่ถืออยู่เนี่ย มันแค่ประมาณนิดเดียวเองนะไม่ได้มีผลต่อการบริหารเลยนะ แล้วมันมีตัวอย่างกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่คำสั่งศาลท่านเคยพิจารณาในคดีคล้ายกันมา
อืม
แต่เน้นย้ำแต่ในมุมการเมือง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้มันก็น่ากลัวอย่างเช่นเคสคุณธนาธร
อืม
หุ้นสื่อเหมือนกัน ปิดบริการไปแล้ว หุ้นไม่ได้เยอะไม่มีผลต่อการบริหาร แล้วเป็นไง
อืม ใช่ไหม คือ
เออ
ในมุมของคุณเรืองไกรเนี่ยแกอาจจะไม่ได้มองถึงว่าธุรกิจเนี่ย
อืม
มันดำเนินอยู่หรือว่าปิดไปแล้วถูกไหม
ครับ
คือคุณเรืองไกรเนี่ยแกพยายามชี้แจงแกพยายามจะชี้แจงบอกว่าก็เพราะมาตรา
ใช่
98 วงเล็บ 3 มันระบุไว้ไงว่า
อืม
ห้ามถือหุ้นสื่อ นะฮะแต่ว่าในคุณพิธาเองก็พยายามจะชี้แจงด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก เป็นผู้จัดการมรดกไม่ได้ผู้ถือหุ้นโดยตรงและถ้าเอาข้อมูลจากรองผู้อำนวยการสสท.ที่เราว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไปประกอบเนี่ยก็เท่ากับว่า1ไม่ได้ถือหุ้นโดยตรงเป็นผู้จัดการมรดกและ2เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
บริษัท ITV ที่ทำอยู่เนี่ยที่เขาไม่ปิดสักทีเนี่ย ก็อาจจะทำเพื่อที่จะรอเคลียร์คดีเก่า
อืม
ซึ่งค้างคาสปน.อยู่
ครับ อืม
แต่มันก็จะเกิดคำถามต่อผมถามแทนคุณเรืองไกรจะถามต่อว่าเอาแล้วทำไมคุณพิธาไม่จัดการมรดกอะไรให้มันเรียบร้อยนี่ก็เป็นคำตอบที่คำถามที่คุณพิธาก็ต้องไปตอบ
ครับ
คุณเรืองไกรหรืออาจจะต้องไปตอบกับกกต.ถ้ากกต.ก็มีหนังสือสอบถามมานะ
อืม ใช่ๆๆก็มองมุมตรงนี้ได้เหมือนกันแต่นั่นแหละอย่างที่บอกมันมองได้สองมุมคือมุมกฎหมายว่ากันไปเถอะสู้กันได้อยู่แล้ว
อืม
มีมุมให้สู้ แต่ถ้าในมุมการเมือง <laughs> ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นถามว่า
เออ
จะแปลกใจไหม มันก็อาจจะ เรียกว่าอะไรเรียกว่าไม่แปลกใจถ้ามันจะมีอะไร
อืม
เกิดขึ้นนะฮะในมุมการเมืองแต่นิดเดียว ต้องอย่าลืมอย่างนี้ต้องอย่าลืมอย่างนี้ว่าณเวลาปัจจุบัน ก้าวไกล ไม่ใช่อนาคตใหม่ณเวลาปัจจุบัน
อืม
พิธาไม่ใช่ธนาธร เพราะฉะนั้น คนที่ มองหรือคนที่ดูอะไรในเกมตรงนี้อยู่เนี่ย ต้องประเมินเหมือนกันนะ
อืม คือ
แต่เนี่ยเป็นมุมหนึ่งกับอีกมุมหนึ่งที่คนพูดกันนะอันนี้อาจจะเป็น
อา
เชิงแบบว่า พูดกันเล่นในทางการเมืองบอกเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยกกต.ต้องมีส่วนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่62ถึง66ที่คุณพิธาเป็นสสมาทำไม ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนแบบนี้ต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า
อาใช่ไหม
อันนี้ก็
คือ
มีคนมองมุมนี้เหมือนกันนะมีคนมองมุมนี้เหมือนกัน
อา คือถ้าย้อนกลับไปถ้าคิดว่าคุณพิธาเนี่ย มีหุ้นอยู่เนี่ยก็ควรจะต้องรู้ตั้งแต่ก่อนจะเป็นสสสมัยแรกแล้ว
ครับ ครับ
ถูกไหม นะ
ใช่ผมนิดเดียวสั้นๆ
อา อา
ความเห็นคุณนิพิฏบอกว่านิพิฏ
ครับ
อินทรสมบัตินะอดีตสสบอกว่าคดีนี้น่าจะรอด แม้จะไม่ชอบคุณพิธานะแต่ถ้ามองตัวคดีน่าจะรอด
มาโอเค นี่ก็คนทำงานด้านกฎหมายคนหนึ่งนะ มือกฎหมายคนหนึ่งนะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ